เราก็
ปกติอะค่าส่ง
โค้กไลท์โค้กไลท์อร่อย
สดชื่น
ปกติค่าส่งแพงนะคะเพื่อนๆวันนี้เขาส่งฟรีถึงที่
ไม่ ขาด
ของการขาดหวานนะ
หน้าบ้านเลย 2แพ็ค 48 กระป๋อง
กัดขาดหวานแล้วสิ
ก็อยู่ตรงนี้ก็ไม่ขาดแล้วเนี่ยล้นเลย
ที่นี่มีคนโสดหลายคนนะครับ
เฮ้ย
จริง
คนโสดรออยู่ตรงนี้
สนใจ
เห็นคุณสองคนแล้วผมก็น้ำตาเต็มแล้ว
โสดมาก นี่กดเลยรสนี้อร่อยนะ
อันไหนคะ
มีมะนาวนะคะ ไม่มีน้ำตาลแล้วก็มีโค้กไลท์
จะบอกใช่ใช่จะโชว์เหมือนกันว่าอันนี้ดีมาก
อร่อยใช่ไหม ใช่
จะโชว์
รสไหนอร่อย
เป็นรสใหม่
เจ๊ปูรสนี้ก็อร่อย
Zero Sugar
อันเนี้ยด็อกเตอร์อะไร
ขายกันเอง
ใช่
ชอบกิน
แล้ว
ใช่ป่ะ
ใช่
ที่เราพยานอะ
อันนี้
แล้วสีอะไรอ่ะ
เขาชอบกินอันเนี้ย
ไม่อันนี้เป็นรสใหม่เป็นรสมะนาว
ด็อกเตอร์วิทอะ
เป็นโค้กรสมะนาวไม่มีน้ำตาล
นี่รสนี้อร่อยนะคะ โค้กไลท์ไม่มีน้ำตาล
เหมือนกับ
มันแบบ มันเหมือนแบบ
สไปร์ป่ะ
คล้ายๆแต่เป็นรสโค้กใช่ใช่ใช่อันนี้ถ้าใครยังไม่เคยลองอันนี้เป็น
ใช่ไหม
zero นะครับ
เมื่อกี้ต้องดูก่อนเขามาเป็นบอทป่ะ
zero รส lime
เพื่อนๆเลือก
สไปเขา
รสเลยนะคะแต่
นะคะ
กลัวเป็นอย่างอื่นแล้วพูด
มันคละ มันทานไม่ได้นะ
ข้ามกันไปข้าม
ไม่แต่จะบอกว่าน้ำโค้กกระป๋องอะ
กล้องตี
ปกติกระป๋องละ16 บาทเนาะ
ปกติกินไหม
กิน zero
นี่มาจากไหน
อ๋อแม่แบบว่า
ใช่กิน zero ครับ
เน้นสุขภาพ
วันนี้เหลือเท่าไหร่นะ 504 หารด้วย48พี่พีทวันนี้เหลือแค่10.50
เน้นไม่มีน้ำตาลแต่เขาบอกมันแย่กว่า เจ้า
บาทค่ะ
ใช่ 10.50 บาทต่อกระป๋องนะ
โอ้ย ถ้าตาม
แล้วก็ส่งถึงหน้าบ้านค่ะ 2แพ็คเนี้ย้ค่ะ48 กระป๋อง
เย แล้วส่งไวมากจะเปิ้ลสั่งไปแล้ว
แพ็คละ 48
ไม่มีค่าส่งอะไรเพิ่มเลยนะ
ใช
ใช่
่
คือราคาเนี้ยไม่ต้องออกค่าส่งแล้วนะแล้วตกเฉลี่ยกระป๋องละ10
เยอะนะ
บาทอ่ะ
ถูกมาก
ใช่
ว่าแล้วเอาไปตุนได้เลยยังไงก็ได้กิน
เพราะว่ายังไงอาทิตย์เดียวก็หมด
ใช่ยังไงอาทิตย์เดียวก็หมดถูก
เจ้าจานให้